ใส่ผงชูรสนำหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่ได้ใส่
เอ้า มันสินัวบ่ซั่น
ใส่แต่น้ำปลา
อ๋อ สุดยอด เค็มเลยครับ <laughs> ทักทายครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ป่นปลาทูนี่ ป่นปลา แจ่วปลา เรียกได้หลายอย่าง ครับพี่น้อง <laughs> อื้อหือ สุดยอด จ้ำเลย นี่ แจ่วปลากับผักกาดพี่น้อง เข้ากันดีดี สุดดีสุดจัด
อื้อหือ วาซาบิ
ก้อยหนังเค็มพี่น้อง ติดใจก็เลยต้องเฮ็ดอีกครับ เมนูนี้ ก้อยหนัง สุดนัว อื้อหือ ผักกาดนะครับพี่น้อง ผักกาดหินครับ <laughs> ผักกาดหิน เนี่ย แจ่วปลา บ่ได้ลุยเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนช่วงนี้ ย่านมันเสีย ใส่ช้อนกลางเอา นี่ครับพี่น้อง <laughs> อื้อหือ ก้อยหนัง กินแล้วติดใจ คำแรกติดใจ คำต่อไป
ติดมือ
บ่ติด บ่ได้เล่นดิน บ่ได้เล่นดิน ผักเครื่องเคียง ผักกาดหินปลูกเองพี่น้อง ตลาด แต่งกับตลาด ผักหอมป้อม ผักชีเฮาเนี่ย ตลาดด้วยกัน แจ่วปลาครับพี่น้อง นี่ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะครับพี่น้องเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ นะครับ วันนี้ขอตัวกินข้าวต่อ จวดต่อนะพี่น้องเนาะ มาคุยนำกันเด้อพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปด้วย คำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประสาทเสียงอีกแล้ว